คำถามข้อที่1เนาะถามเรื่องเบต้ากลูแคนต้องทานร่วมกับวิตามินซีไหมคะ ถ้าจะตอบว่าต้องไหมต้องทานร่วมไหมจริงๆแล้วมันคนละส่วนกันนะคะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเราอะว่าเราจะกิน อะไรไปเพื่ออะไรนะคะสำหรับเบต้ากลูแคนเนี่ย เป็น อย่างที่เนบอกเนาะเบต้ากลูแคนคือทั้งหมดในการที่จะดูแลระบบภูมิต้านทานโดยปกติเรากินวิตามินซีเนี่ยเพื่อที่จะเขาเรียกว่าทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงขึ้นแต่กระบวนการของวิตามินซีเนี่ยมันเป็นกระบวนการทางอ้อมอ่ะเพื่อนๆถ้าจะเปรียบเทียบกันนะเพราะว่าเราต้องกินวิตามินซีต่อเนื่องต่อเนื่องแต่วิตามินซีเนี่ยเขาไม่สามารถจะสื่อสารร่วมกับยีนที่เป็นเม็ดเลือดขาวหรือว่าแมคโครฟาจได้ค่ะต่างจากเบต้ากลูแคนที่เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาสามารถสื่อสารกับเซลล์แมคโครฟาจได้เลยมันจึงต่างกันตรงที่ว่าไม่ต้องไปสไลด์โค้งแล้วอะใช้เบต้ากลูแคนกระปุกเดียวจบครบทุกอย่างเนถึงบอกว่าถ้าเราอยากจะกินวิตามินซีเพื่อความสบายใจหรือเพื่ออะไรก็ตามแต่ปกติเนเป็นคนที่ไม่กินวิตามินซีเลยนะทุกคนบอกตรงแต่ว่าเนได้วิตามินซีจาก ผักจากผลไม้แทนเนาะส่วนเบต้ากลูแคนเนี่ยสำหรับคนที่อยากที่จะให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงต่อสู้กับเชื้อไวรัสหรือว่าในเวลาที่ร่างกายเกิดการอ่อนแอแบบนี้การเสริมเบต้ากลูแคนเนี่ยโดยตรงจะช่วยได้ทันทีคำว่าทันทีก็คือรู้สึกได้เลยทันทีสมมุติวันนี้เรากำลังเบลอเบลอเหนื่อยๆเพลียๆคนที่ ผู้สูงอายุก็ได้คนเป็นมะเร็งก็ได้คนที่มีความบกพร่องในร่างกายได้ทุกโรคใครที่เป็นเบาหวานเป็นไขมันเป็นไตเป็น SLE รูมาตอยด์ พาร์กินสันโรคมะเร็งโรคโจเกนโรคไมเกรนหรือโรคอะไร ทุกโรคกว่า200โรคที่เป็นกลุ่มเรื้อรังคำว่ากลุ่มเรื้อรังก็คือโรคที่มันเป็นจากการที่เราประพฤติปฏิบัติตัวที่ไม่ได้มาจากอุบัติเหตุหรือไม่ได้มาจากเชื้อไวรัสแบบนี้เนาะเขาเรียกว่าโรคเรื้อรังที่เกิดจากตัวเราเนี่ยสะสมพิษเอาไว้มากๆแบบนี้นะคะสามารถที่จะใช้เบต้ากลูแคนได้เลยรวมถึงใครที่เกี่ยวกับมีติดเชื้อไวรัสเนี่ยเนจะเล่าให้ฟังนะมีอยู่คนหนึ่งอันนี้สรุปแล้วถามว่าต้องทานร่วมกันหรือเปล่าก็ ไม่จำเป็นต้องทานร่วมกันนะคะถ้าต้องการจะทานเสริมภูมิต้านทานใช้เบต้ากลูแคนได้เลยแต่ถ้าอยากจะทานวิตามินซีด้วยเหตุผลอื่นที่รู้สึกสบายใจก็ไม่ได้มีข้อห้ามเนาะ